นวลจันทร์ ก็ผาเมืองเนี่ยเป็นถึงผู้สำเร็จราชการในเมืองเลยนะ
ใช่
แต่ว่า บอกมึงว่ายังไง
ว่าไง
มึงบอกว่ากินไม่ได้พรุ่งนี้ใส่บาตรเช้า
มึงจ่ายไม่ได้แล้ว หลวงพ่อเขาสึกตี
ทำไม
5พระไลน์มาบอกกูเมื่อกี้
อ่ะมึงรู้แล้วเหรอว่า
มึงรู้ได้ไง
เขาจะใส่วัดอะไรมึงรู้แล้วเหรอ
หลวงตาป๊อกสึกตี 5
เอาหลวงตะป๊อกก่อนนะ
กูจะไปใส่บาตรเขาสักหน่อย
โอ้โห หนีไปบวชจะได้
โอ้รีบสึกไปหาสีกาที่ไหนนะ
มึงก็พูดไป
เอา นี่มึงเป็นถึงลูกชายพ่อผาเมืองกันเลยนะแต่ว่ามึงก็รู้ทุกวันนี้เนี่ย พ่อผาเมืองเนี่ยเขาไม่รักกูหรอกกูไม่ใช่ลูกชายคนโปรดเขาทำอะไรเนี่ยนะไม่เคยถูกใจพ่อผาเมืองเขาเลยไม่เหมือนพี่สิงห์ทองอ่ะ
เอาอีกแล้ว
ทำอะไรก็ดีไปหมดซะทุกอย่าง แต่ยังดีนะที่แม่นวลจันทร์เขารักกู
เจ้าสิงแก้ว
เขาก็เลยให้ตังกูมาใช่ไหมกูก็เอาตังที่แม่ให้
มึงอะ
เอาอีกแล้วนะ
เอา
ฟังกูนี่
ซื้อเหล้ามากินเนี่ย
เอ๊ะ
มึงฟังกูชีวิตนี้
โอ้โหแต่งตัวอะไรเนี่ย
เด็กเล็กเสียคนหมด
อะไร
ดูแต่ละตัวฮะแล้วดูเด็กเล็กก็ขอบตาดำหมดแล้ว
ฮะ อะไร
เฮ้ย
มึงไม่ต้องไปเครียดอะไรหรอกชีวิตเนี้ย
เฮ้ยลูกชิ้นอะไรวะทำไมเหม็นได้ขนาดนี้
ไม่จะลูกชิ้น
ฮะ
ไม่จะลูกชิ้น
กินนะ
น่าจะกินปากกู มึงก็ขยันนะไม่แก้วหายกูแปรงฟันนะ
ไง
หายเดินมาส่งเดชเดี๋ยวก็ตักแดกแม่งแล้วนี่
โกรู้จักกันในด้อมไม่ได้
มึงมองกูเป็นอะไรเนี่ย
เอามึงซุปเปอร์แมนป่ะ
เฮ้ย
มันไม่ใช่
คนละซุกกัน
ซุปเปอร์ตีนไก่สิ
เฮ้ย
เอ้ย
มาไง
โอ้ยสิง
มาบ้านกูทำไม
ทอง สิงทอง
เฮ้ย
สิงทองทำไมกูจำชื่อไม่ได้
เฮ้ยอย่าไปตี
ฮะทำไมอ่ะก็ตีไงไม่ใช่พ่อกูกูทำไมตีไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวพัง
มึงเอาออกมันก็เลือกที่ตีง่ายสิ
เฮ้ย
ใจเย็น
มาบ้านกูทำไม
อย่านะ
บ้านกูไม่ต้อนรับมึง
กูเมาแล้วนะ
เอาเมาแล้วจะสู้คนเหรอ
กูสู้คน
เอาสิเอาสิเอาเอาเอาสิเอาเอาจังจังจัง
ยังไม่ช่วยกูอีก
ฮะ
เหินไหลหนับแล้วเนี่ย
กูก็รอมึงเปิดเนี่ย รอมึงเปิดเลย
เฮ้ยมึงดูดิ
ดูอีกคนนึง
เดี๋ยวกูตามเลย
โอ้โหรูปร่างกูเนี่ยรอโดนอย่างเดียวละ
หมายแต่งตัวเป็น
เฮ้ย
เมา
เฮ้ย
ลิเกไม่เลิกใส่ชุดนอนแล้วเหรอ
มึงถามดิ
อะไรเนี่ยเมาปะเนี่ยฮะ
ใครเมา
มึงอะ
กูไม่ได้เมา
แล้วทำไมมึงมึนอย่างนี้อะเป็นไร
อ้าว
อะไรเนี่ย ของใคร
ของกู
เอาดีๆยาเสพติดเปล่า
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคืออะไรอะ
อย่านัด
ฮะ
อย่านัด
ยานัด
เออ
มันเป็นยังไงวะยานัดเนี่ย
เอามึงไม่เคยเห็นคนโบราณโบราณเหรอที่เขาแบบว่า คนแก่คนเฒ่าเนี่ยเขาติดยานัดเพราะว่าสมัยเนี้ยใช่ไหมล่ะ
เออ
มลพิษมันเยอะฝุ่นPM ใช่ไหม
อืม
นี่กูไปได้ร้านนี้มาแต่ว่ายังไม่ได้ทันลองเลยเพื่อน
ไม่ใช่ยาเสพติดแน่นะ
ไม่ใช่โอ้โหสมัยนี้ใครเขาจะไปเล่นยาเสพติดไม่มีอันนี้มันดูแลสุขภาพเรา
เฮ้ย
ว่าอันนี้มันของเพื่อสุขภาพไม่ใช่ยาเสพติด
เออมันยาเสพติดที่ไหน
ไอเราก็ลงไปปักปั๊มมันไง
เฮ้ยมึงดูให้ดีก่อน
ไม่ได้ เสียมาเสียหมดเลย
ไม่รู้
ใช่หรือเปล่า
เออมากล่าวหา
อันเนี้ยยานัด
จริงมะเนี่ย
จริง
มันเป็นยังไงยานัดเนี่ยมันเพื่ออะไร
มันเป่าไปแล้วเนี่ยมันจะจมูกโล่ง
จริงอ่ะ
จริง
เออเฮ้ยไหนลองดิ เป็นไงวะ
ของแบบนี้มันเออ
มึงอย่าไปล้วงอย่าไปจกสิมึงนี่ซนจริงๆเชียร์
อยากรู้มันเป็นยังไง
ก็นี่ไงเดี๋ยวมึงเนี่ยเป่า
มันเป็นไงวะ
จมูกตันมาดูสินะ
หน้ามันถึงได้ขาวอยู่นั่นไง
เฮ้ยมันดีปะวะ
มันเป็นยังไง
โอ้โห แม่ง
เออ
เดี๋ยวกูมานะ
ไปไหนเพื่อน
ล้างเปล่าน้ำเปล่า
มึงล้างอะไร
ล้างเปล่า
มึงรู้สึกยัง
โสโครกจริงๆดูสิเลอะเทอะหมดละสิงแก้ว นี่อะไรกินคนเดียวก็ปวดหัวพอแล้วไปพายสองตัวเข้าบ้านอีก
อ้าว
ทำไมไม่เลิกกินซะบ้างอะเหล้าฮะ
โถพี่สิงห์ทอง คนก็มีพวกมีฝูงมีเพื่อนเนี่ยเข้าใจป่ะ มากินคนเดียวมันก็เหงาแย่เลย เพื่อนฉันนี่ ทำไมพี่จะมาห้ามไม่ให้ฉันกินเหล้าเนี่ยพี่ไม่ใช่ฉันพี่ไม่รู้หรอกว่าที่ฉันต้องมากินเหล้าแบบทุกวันเนี่ย
ทำไม
เพราะอะไร ก็เพราะว่าฉันไม่ใช่ลูกชายคนโปรดพ่อผาเมืองเขา ฉันไม่ใช่พี่ ทำอะไรก็ดีไปหมดถูกใจพ่อพี่ซะทุกอย่าง ใช้สิงแก้วเลยต้องมากินเหล้าเนี่ยดีนะเนี่ย แม่เขารักฉันให้ตังค์ฉันทุกวันทุกวันเนี่ย ฉันก็เลย
สิงแก้ว
ฉุนยานัดว่ะ
เอ้ย ก็แม่ตามใจมากถึงเป็นแบบนี้ไง
ก็เลยเอาตังค์ที่แม่ให้ไปซื้อเหล้ามากินแล้วกินกับเพื่อนเนี่ยอยู่กันแค่นี้ ไม่ได้ไปหาเรื่องใครที่ไหน
เออมันก็ดีที่ไม่หาเรื่องใคร
ยังจะมาห้ามอีกเหรอ
ที่ห้ามเพราะเป็นห่วง
ฮะ
กินมากๆเนี่ยก็ตับแข็งตายพอดี
อ่ะ ตับแข็งก็ดี
ทำไม
เวลาอากาศร้อนตับจะได้ไม่แตกตาย
มึงคิดยังไงของมึงวะ
เอางี้นะ พี่เตือนด้วยความหวังดีเห็นว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน พอแล้วพอแล้วอยู่กินไป
นี่ อะไรเนี่ย
ไปกินอย่างอื่นดีกว่าน้ำส้มน้ำแดงน้ำเขียวน้ำที่มีประโยชน์น้ำนมเนี่ยกินเข้าไปสิ
ไม่เอาฉันไม่ได้ติดนมเหมือนแกซะเมื่อไหร่อ่ะ
นมอะไร
อ่ะก็มันมีประโยชน์นมทำไมอ่ะ
ฮะ
นมกล่อง
ก็นมกล่องไง
อะไร
นมกล่องใช่ไหมที่เขาติด
ก็นมกล่องไง เออหมายถึงอะไร
สิงแก้ว พี่ขอ หยุดกินสักวันหนึ่งนะขอร้อง
แค่ มาห้ามกูเลย ขอแบบนี้มาห้ามมันไม่ได้อะพี่
ทำไมดื้อจังวะ
เออไหนมาพอดีแล้ว
นะ
จะหมดแล้ว ขอตังค์ซื้อเหล้าหน่อยเดี๋ยวเหล้าจะหมดแล้วนะ
เฮ้ย เราหมดก็ไม่ต้องเติมก็หยุดกินไปเลย
อืม
หมดก็พอแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้หยุดไม่ได้
อ้าวแล้วจะเอาไง
เครื่องมันติดแล้วเดี๋ยว วันนี้ต้องมีโต้รุ่งหน่อย
ใช่
โอ้โตลุ่งด้วย
เออ
แล้วก็ต้ม
ขอตังค์หน่อย
ฮะ
นี่เกียรติไปขอแม่ ขอพี่เนี่ยตังค์เยอะเนี่ยเหรอ
จะขอตังค์
เออที่ ตังค์เยอะเนี่ยเขาว่าเมียหาเก่งหาเงินเก่งไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เมียพี่อะ
ทำมาหากินเหรอ
เฮ้ยเมีย
ซ่อนไว้ตรงไหนหาเจอหมดอะ
ไม่มีไม่เคยซ่อน
สู้เมียกูไม่ได้
นี่ ทำไม
นี่นั่นใช้เงินเก่ง
แม่ใช้ยังไงมั่งอ่ะ
เมื่อเช้าขอไป 50,000ตอนเที่ยงขอ 70,000ก่อนออกมาเล่นลิเกแม่งขอไป 170,000อ่ะ
โอ้โห เฮ้ย โอ้
โอ้โหใช้เยอะขนาดมันเอาไปทำอะไรวะน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยให้มัน
จะพูดทำไม ไอ้เวน สิงแก้วจะขอเงินไปซื้อเหล้าไก่สองตัวนี้เหรอ
เออ เออแล้ว อีก5,000น่ะที่ซ่อนไว้ในกองแอร์รถน่ะมันเจอยัง
โอ้โหกองแอร์รถดู
ป่าน
ไม่มันนะเอามือเข้าไป
ป่านนี้แบงค์แข็งหมดแล้วมั้ง
เอาเนี่ยมาซื้อนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะหรอกขอนิดเดียว
ฟังนะ ขอเท่าไหร่
แค่นี้เองแค่เนี้ย
เท่าไหร่อ่ะ
ยี่จุยี่จุ
ว้ายอยู่ตั้งหลายคนขออย่างยุบมึงพอเกียร์
เอ้ยยี่จุไม่พอเห
เท่าไหร่
ไม่ได้ขออย่างนี้เลย
รอ เท่าไหร่วะเนี่ย
5 จุ
เอาหัวแตกเลย
เอามาห้าจุมา
อย่าว่าแต่ยี่จุหรือห้าจุเลย
เอ้ยมา
ถ้าจะขอเงินไปกินเหล้าแม้แต่บาทเดียวพี่ก็ไม่ให้
โอ้
จบไหม
อะไรนะ
เหรอ
เฮ้ยไอ้ทอง
โอ้โห
นี่น้องมึงขอตังค์ซื้อเหล้าแค่ไม่ให้เหรอมึง
เรียกเป็นหมา
จะว่าไงนักหนาวะ
แก้ว ต่อยหน้าพี่เหรอ
นี่
ไอ้ แก้ว
เฮ้ย
ไอ้แกไปไหนวะ
โอ้โห มึงต่อยแล้วมึงหนีเลยเหรอวะ
มันอยู่นู่น
พี่เห็นหน้าไม่อยากจะมองเพราะเกลียดไอ้น้องขี้เมา
ต่อยหน้ากูเหรอ
โทษน้องเมาเอาเมาเอา
มึงนะ
จนขวดเหล้า เป็นแถว
ไอ้ทองมึงต่อยหน้ากู
เป็นลูก ผู้ดี มีหลัก พ่อแม่ มีศักดินา
เอ้ย
แต่สิ่งมึง เกิดมา
ทำไมเด็กเชียร์เบียร์เพิ่งมาถึง
ทำไม
ใช่ที่ไหนล่ะ
แหมตามองไงวะ
มึงดูไงคุณแม่เป็นเด็กเคเบียร์
ใส่กูกินดื่มเยอะไปหน่อย
ทำไมถึงบ้า
นี่ใส่เสื้อไม่เว้ย
แอบแบว ที่พ่อแม่ ไม่กิน ก็เพราะ มีศีลธรรม แต่พวกมึงกินเหล้า
เอ้ย
เมางำมาร้องควรคำเงวเงว
พูดมากว่ะ ตังมา
ชอบกินเหล้า แล้วเผาเงินโถไอ้แก้ว มึงเดินผิดแนวมึงกล้าต่อยหน้าพี่เหรอจะบ้าไปแล้วนะ
เฮ้ย
ขอโทษก่อน
กูขอตังค์แค่นี้ มึงให้กูไม่ได้เหรอวะ
ก็จะขอไปกินเหล้ามึงต่อยหน้าพี่ด้วย แก้ว
ใจดำจริ พี่สิงทอง เห็นใจน้องหรือเปล่า
รีบเหรอ
เพราะฉัน ไม่ชอบกินข้าวอยากขอเหล้า สักแก้ว
ของมันกินเหล้าพี่
ไหน
น้องหิวเหล้าใจแทบขาด ก็เพราะพยาธิมันกวน
แม่งต่อยหน้าชาเลย
ถึงฉันไม่ตายก็จวน
แก้ว
มึงปั่นป่วน นอนแกลว จงควักเงิน ในกระเป๋า
ยังอีก
เมื่อ
อ้าว
อ้าว
อ้าว <laughs> หมด เออดี อ้วกให้หมดจะได้สั่ง เป็นไง โอ้โห มึงเนาะ
เก็บไปไหนอ่ะ
ไว้อุ่นกินเช้า
โอ้ยเวน
เช้าเหม็นเหม็น
มันตื่นแต่เช้าตู่
เป็นเช้าที่เหม็นมาก
มึงก็พูดไปมึงจะเอาไงก็รีบเอาเหอะ
ทำไม
ไอ้ตัวนู้นแดงของมึงจะหมดแล้วน่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้ของมึงทำไมน่ะ
เฮ้ย
หายเต็มปากเลย
หมดกัน
แล้วมึงเคี้ยวยังไง
วันนี้เช้ากูไม่มีอะไรใส่บาตรแล้วเนี่ย
เวนขยันยัดเข้าไป
แล้วมึงไม่กินทีละลูกเหรอฮะ
แม่งติดคอตายไปเลย
มึงนี่ตะกาตะกามนะ
ขอโทษพี่
จงควักเงินในกระเป๋า
เขามาหาใครอะ
ตกใจอะไรอ่ะพี่เขาแต่งตัวมา
มาหาใคร
หาใครครับคุณพี่
หาพระอภัย
ผิดเรื่องไปเนี่ย
พระภัย
เฮ้ย
ใครครับพระภัย
เอาพี่บัส
โอ้โหสภาพพระอภัย
ไหนเรียกให้ผีเสื้อจ้า
สภาพไม่น่าให้อภัย
โอ้โหพระอภัยมณี
ขอบคุณครับ นี่รับลำแก้บนไหมพี่ อ๋อ อ๋อขอบคุณครับอ๋อไปงานสุนทรภู่
จงควักเงินในกระเป๋า
ไม่ให้ไง
มาซื้อเหล้า ให้น้อง ถ้าเหล้าไม่ตกถึงท้อง
ยังอีก
น้องคงร้องกระเดว
มีขอโทษอีก
ถือว่าสมเพชเมตตา เลี้ยงลูกหมา ลูกแม
สิงแก้ว
ว
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมันยังมีรู้เป็นคนคนเลี้ยงแต่น้องอย่างมึงมันเลี้ยงไม่เชื่องมึงต่อยหน้าพี่ถ้าพี่ขอโทษอย่างนี้ดีกันแน่
อ๋อเฮ้ย
ไอ้ทอง มึงจำไว้เลยนะ
เรียกเป็นหมาเลยไอ้ทอง
กูขอตังค์มาซื้อเหล้าเนี่ยมึงไม่ให้กู แล้วมึงจะต่อยหน้ากูอีก
ก็มึงต่อยพี่ก่อนนี่
มึงจำไว้วันนี้มึงกับกูตัดขาดจากกันเป็นพี่เป็นน้องกันไปเลยเว้ย
อ๋อ
เฮ้ยใจเย็นอย่ามีโอ้ย
มึงจำไว้
เมาแล้วบ้าเหรอนี่ มาถ้ามึงเมาแล้วมึงเก่งมึงเข้ามาสิงแก้ว
จำไว้
ไอ้แก้ว
เฮ้ยอย่ามีเรื่องกันพี่น้องกัน
อ๋อ
โอ้ยเป็นไงเป็นไง
ไง เป็นไง
เห็นไหม
เออ
ต้องต่อยให้ปากแตกอย่างนี้เนี่ยมันจะได้เข็ด
ฮะ
ปากมันอะ
ปากกูเนี่ย
มา
มึงต่อยมันเลย
อันนี้มึงเข้ามา
ต่อยกูสองรอบเนี่ย
ไปจัดเอาคืน
ต่อยกู
ไปสู้มันตัวอย่าเพิ่งร้องไป
จะหยุดหรือยังฮะไอ้แก้วเฮ้ย
เฮ้ยต่อยกูแล้วเฮ้ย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 
ไอ้แก้ว
ไอ้แก้ว
เฮ้ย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  โอ้โหแล้วไม่วิ่งด้วย
ไม่ใช่
เฮ้ย
อันนั้นไอ้โฟงไม่ใช่ไอ้ทอง
เอามาอันนี้ไอ้ป๊อกเหรอเฮ้ยเอามา
อันนั้นโฟงเอง
แก้วเอาตัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่งเอ้ยไวด้วย
ไม่ได้ของกูเข้ามาเข้ามาเข้ามา
แก้ว ขอโทษก่อน
ตามมา
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วแลบลิ้นแม่งแลบลิ้นเป็นพ่อเลย
พี่น้อง รบกันไม่ได้ถึง